จริงๆแล้วถ้าเป็น furniture สมัยใหม่เนี่ยเรื่องงานปกคลุมหรือ slip cover เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ เรา keep ความ original ไว้ให้กับคุณลูกค้านะครับ เป็น request ของคุณลูกค้าที่ขอมานะครับ งานนี้ก็ เป็นงานที่ คุณลูกค้าย้ำเลยว่าขอ เขาเรียกว่า preserve ความ original ของรูปทรงและกลิ่นอายของ งานทั้งสองตัวนี้ไว้นะครับ เพราะว่าเป็นงานเก่าแก่ แล้วก็ เป็นของบรรพบุรุษตกทอดนะครับผม เราก็จัดให้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เป๊ะๆสวยงาม นะครับ เป็นอีกคู่หนึ่งที่ทางเสียงไถ่และบุตรภูมิใจนะครับผม ครับผมก็สวยงามนะครับจบไปแล้วนะครับ ก็ยังไงอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผลงานและติดตามคลิปต่อไปของเสียงไถ่และบุตรด้วยนะครับ ที่ลิงก์ข้างล่างเดี๋ยว lee ทิ้งไว้ให้เช่นเคยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าสวยๆผ้าม่านสวยๆ furniture เก๋ๆนะครับ ดูภูมิฐานคู่บ้านม่านเสียงไถ่ วันนี้ lee ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ